แม่สวัสดี พี่พี่ไหน
ไปงานเกษตร
ยังไม่แล้วอีกบ่
ฮะ
ยังไม่เสร็จอีกเหรองานเกษตรอ่ะ
อันบ้านแล้วว่าสั้น
เหรอ อ๋อขนต้นไม้กลับ โอเค สวัสดีพี่ๆทุกคนเด้อจ้า อ่า มาแล้วจ้า วันนี้จะพาไปดูนะว่า จากตรงบ้านเราแล้วเข้าสู่ใจกลางเมืองขอนแก่น มันไกลแค่ไหนนะ มันไกลไหม มันเราอยู่บ้านนอกไหม หรือเราอยู่ยังไงนะคะพี่ๆทุกคน ช่วยมองรถ ด้วยเด้ นั่งกันให้ดีๆนะ อ่านคอมเมนต์ใครมั่งก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าต้องขับรถ อืม อ่า อ่า อย่าดูนะ เริ่มจากท้องนาบ้านเราเนี่ยแหละ ท้องนาบ้านเราที่เคยมอง ท้องนาบ้านเราที่เคยตาม ดูนะว่าจากบ้านเรา ไปถึงในเมืองอ่ะ นะ เส้นนี้คือ ทุกทีเราจะไปเส้น